ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ The Lord of the Ring The Rings of Power นะครับผม ซีซั่นสอง ตอนที่ แปด นะครับ มาคุยรีวิวกัน ตอนที่ แปด รวมถึงภาพรวมของซีซั่นนี้นะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับผมแล้วเนี่ย ตอนที่ แปด ถ้าถามว่าส่วนตัวนะ อาจจะเบาๆลงมากว่าตอนที่แล้วนิดนึง ถามผมเลยเนี่ย ผมว่าตอนที่ เจ็ด น่าจะเป็นตอนที่ hype ที่สุดแล้วอ่ะ ดีที่สุดละของซีรีส์เรื่องนี้ในซีซั่นสอง ตอนนี้นี่ถามว่าสนุกไหมแม่งก็ยังสนุกอยู่นะ สถานการณ์มันก็แบบ อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็กำลังจะลงแล้วอ่ะ มันก็เลยมีสถานการณ์ที่สนุกอยู่ในหลายๆที่หลายๆจังหวะนะ เออ แต่ทีเนี้ยอย่างที่เราคาดเดากันไว้เลยว่าตอนจบมันจะต้องมีเส้นเรื่อง ที่มันไม่ได้เล่าตอนที่แล้วเนี่ย ใส่เข้ามากลับเข้ามาอย่างแน่นอน และก็มาจริงๆนะครับ เอเลกิออนแม่งกำลังเดือด แม่งใส่เข้ามาเลย ตอนเริ่มเรื่อง ตอนเริ่มตอนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเส้นเรื่องของคนแคระชาวนูเมนนอร์ หรือว่าจะเป็นเส้นเรื่องของชายปริศนานั่นแหละครับ ใส่เข้ามาสามเส้นเลยนะฮะ ที่มันหายไปกลับมาทำให้มันอาจจะดูน่าเบื่อไปสักนิดนะ เพราะว่าตอนที่แล้วมันกำลังแบบเดือดปะทุติดเครื่อง ผมให้ตั้งสิบคะแนนนะตอนที่แล้ว ตอนนี้ก็เลย drop ๆลงมาหน่อยนะครับ แต่ถามว่าจบดีไหมเนี่ยก็จบดีนะ จบซีซั่นได้ดีอยู่ ไม่ต้องมีต่อก็ได้ <laughs> ถ้าสมมุติแบบไม่ได้สร้างอะไรเงี้ย แต่เขาสร้างแล้ว เขามีซีซั่นสามแน่ๆแล้ว อย่างน้อยเราได้ดูอีกซีซั่นหนึ่งแน่นอนครับ สำหรับพลังแห่งแหวนนะนะ ก็ไปลุ้นเองแล้วกันว่าซีซั่นสามเนี่ยมันจะจบเลยไหม หรือมันจะมีต่ออีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมอยากให้มันจบซีซั่นสามนะ ไม่งั้นมันก็จะยืดเยื้อไปเรื่อย เพราะว่าจะสังเกตได้เลยว่าซีรีส์เนี้ยมันสนุกแค่บางเส้นเรื่องเท่านั้นนะ ที่ผมบ่นๆมาตลอดอ่ะ ใช่ไหม จะสนุกแค่บางเส้นเท่านั้นนะ บางเส้นนี่คือแบบเล่ามาตั้งนานไม่ได้ผูกพันอะไรเลย อย่างไอ้โนริป๊อปปี้แล้วก็เนี่ยเห็นไหม กับชายปริศนาที่ตอนหลังมาเฉลย มาแบบมาได้ชื่อแบบง่ายๆตอนจบนะฮะ เป็นยังไงอะ ได้ชื่อกันแบบง่ายๆเลย พ่อมดขาว บทจะให้ชื่อก็ให้กันง่ายๆอะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าพอจากก็จากกันเฉยๆดื้อๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ส่วนไอ้เส้นเรื่องของนูเมนอร์ เหมือนจะมันมีความเข้มข้นทางการเมืองนะ เหมือนจะเล่นทางการเมืองอะ แต่ก็ไม่ได้อินตามอะไรอย่างเงี้ย เส้นเรื่องที่น่าติดตามก็นั่นแหละที่เราดูมาตลอดนะครับ อย่างกาลาเดล อย่างพวกอาดา อย่างพวกซารอนอะไรอย่างเงี้ย คนแคะนี่ยังพอได้ กลางๆอยู่นะฮะ แล้วก็มีสงครามกับเอลฟ์มีออกมีอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหพวกนี้เส้นเรื่องนี้สนุก พอมาเล่าเนี่ยสนุก แต่พอกลับไปที่พวกเราไม่ชอบเนี่ยมันก็จะรู้สึกหนืดๆเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม แต่ผมว่ามันปูมาเนี่ยมันจะต้องมีอะไรสำคัญทั้งนั้นแหละ เพราะมันเอามาจากหนังสือ ทุกเส้นเรื่องเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมาขมวดแล้วก็ มาเจอกันแล้วทำให้มันรู้สึกว่าอินมากขึ้นต้องทนทนดูไปก่อนผมว่ามันอาจจะมาอินก็ได้เพราะว่าแกนดาฟ พ่อมดขาวเนี่ยหลังจากนี้มันต้องมีบทบาทละ สำคัญละในการมาปราบเซารอน หรือแม้แต่กระทั่ง เส้นเรื่องของนูเมนอร์เนี่ยราชินีมิริลโดนจับไปอ่ะแต่มันก็ยังมี ยังมีแบบว่าไอ้ พาราโซนที่ครองใช่ไหมต้องเอาคืนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบจะต้องเอาคืนอ่ะจากพาราโซนอ่ะ ผมว่าคนที่หนีออกมาเนี่ย น่าจะทำอะไรบางอย่างนะ ไอ้ ชื่ออะไรวะ พ่อของอิกซิดูเนี่ยมันชื่ออะไรวะ ลืมอีกแล้ว <laughs> บางทีแม่งจำยากจริงนะเว้ยชื่อตัวละครในซีรีส์เรื่องเนี้ยผมก็ลืมต้องขออภัยจริงๆด้วย เดี๋ยวมันต้องมี ต้องมีแหละแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้พวกป๊อปปี้โนริน่าจะจบแล้วมั้ง ดูจากเส้นเรื่องตรงนี้มันอพยพไปแล้ว น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้นะ เออ อ่ะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กันบ้างนะถ้าตอนจบเนี่ยผมอาจจะให้ประมาณ ให้แปดแล้วกันนะตอนที่แล้วผมให้สิบเต็มตอนนี้ให้แปด ให้แปดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวภาพรวมจะให้กี่คะแนนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอดีเลย์สมองหน่อย มาไลฟ์ตอนกลางคืนแล้วสมองก็จะ error หน่อยๆนะครับ ทุเรียนบอกว่าตอนนี้ผมให้เจ็ดเต็มสิบเพลินดีดูง่าย แอดฟอกบอกถ้ามาทรงดันทุรังขนาดนี้คงจะอาจพยายามให้จบยุคสองเลยครับน่าจะจบที่สร้างแหวนเอกมั้งนะยุคนี้ถ้าจำไม่ผิด ก็ที่แน่ๆเลยเอาแบบชัวร์ๆเลยเนี่ย มีแน่ๆเลยครับก็คือ สามซีซั่นอันนี้คือมีแน่เพราะมันสร้างแล้วซีซั่นสามอ่ะในซีซั่นสี่เนี่ยมันจะมีเลยไหมกระแสตอนนี้ค่อนข้างคนไม่ค่อยชอบบางกลุ่มนะ ผมว่ามันน่าจะพยายามจบแค่ซีซั่นสามนะ ถ้าคุมเชิงอ่ะไม่น่าจะดันทุลังต่อนะ ถ้าเอาแบบตามกระแสแล้วอะแต่มันจะจบได้เหรอแค่นั้นเองเพราะว่าเราดูจากโครงเรื่องแล้วไม่น่าจะอีกยาวอะ คือซารอนเพิ่งได้วงได้แหวนแล้ว ได้อำนาจจากอูรุกอะไรอย่างเงี้ยยึดอำนาจจากอาดาอาดาแม่งโดนฆ่าโหดมากตอนนี้สงสารอาดา ที่น่าสงสารเลยคืออาดาอาดานี่เหมือนแบบเป็นตัวดีเลยนะเนี่ยตอนนี้อย่างหล่อเลยมาหล่อเลยอะแบบทรงหล่อเลยอะ จะแบบทำสันติภาพทำสัญญาสงบศึกกับพวกเอลฟ์แล้วแบบมอบแหวนให้กับกาลาเดียวให้ไปปราบซารอนนี่จะโดนพวกอูรุกลูกๆลุมแทงเงี้ย โอ้โหส่วงจนแบบน้ำดำกระจายน่าสงสารชิบหายแล้วก็เคลิบิมบอลนี่ก็แบบ เพิ่งมาฉลาดตอนจบแต่ก็ไม่ทันแล้วโดนยับเลย สมาชิกมิสเตอร์เฟนตูบอกอารอนเดียไม่ใช่ครับอารอนเดียเป็น อารอนเดียเป็นไอ้นี่ดิเอลฟ์ผิวดำครับ ไอ้คนที่ผมพูดถึงที่มันหนีออกมาจาก นูเมนอร์เนี่ย ชื่ออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงนะ โคตรค้างคาเลยพี่หล่อที่มันขี่ม้าออกมาเมื่อกี้ไงคนพ่ออิกซิลดูอ่ะ ชื่ออะไรวะเดี๋ยวดูแป๊บนึง บางตัวละครนะผมก็จะลืมจากสมองไปเลยนะขออภัยด้วย เอเลนดิวเอเลนดิวอารอนเดียนั่นมันคือเอลฟ์ผิวดำ ชื่อมันคล้ายๆกันเห็นไหม ขนาดสมาชิกมิสเตอร์ฟลินตูยังจับจำสับสน ตอนนี้ให้เจ็ดเต็มสิบครับรวมทั้งซีซั่นผมให้ หกจุดห้า เต็มสิบใช่ป่ะ ก็มาพูดถึงภาพรวมกันหน่อย เอาเอ้ยคุณทุเรียนก่อนแล้วกัน ต้องมีกระเดียวเข้าป่าหาผัวอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเจอกันตอนไหน ถ้าถึงภาพรวมของซีรีส์ซีซั่นสองนะครับก็เกริ่นอีกแล้วกันว่าผม ไม่ได้เป็นแฟนซีรีส์ แล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนนิยาย ผมดูเพราะว่ากาลาเดล <laughs> ไอ้เหี้ยเกริ่นอย่างดี ก็จริงนะ ผมดูซีรีส์เรื่องนี้ซีซั่นสองต่อเพราะกาลาเดลล้วนๆเลยนะ เพราะซีซั่นแรกโดนนางตกเต็มๆเลยสวยชิบหายเลยคนอะไรสวยมาก อย่างที่ผมพูดไปนะแม้ว่าซีซั่นสองเนี่ยนางจะไม่ได้สวยเหมือนเดิมอ่ะดูแบบเหมือนแก่ลงอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็มีร่างกายที่อวบๆขึ้นอ่ะแต่ก็ดูเพราะนางจริงๆอ่ะซีซั่นสองเนี่ยบทนางอาจจะ drop ๆลงไปไม่ได้เด่นเหมือนตอนซีซั่นแรกแล้วเพราะว่าหลายๆตัวละครมีซีนให้ตัวเองมาก แต่ผมดูเพราะนางนะ อืมแล้วก็เรื่อง production เรื่องงานภาพอันนี้ต้องบอกเลยว่าอย่างนี้เลย ยังไว้ใจได้เสมอนะครับสำหรับซีรีส์จาก Prime Video ยิ่งตอนที่เจ็ดนี่คือแบบเหมือนเราดูมหากาพย์เหมือนดูหนัง โรงภาพยนตร์เลยอ่ะงานโรงภาพยนตร์เลยอ่ะโหเหมือนแบบงบแบบทุ่มทุนมหาศาลสัสๆอ่ะ แค่ตอนเจ็ดอ่ะผมว่าฟินแล้วอ่ะ เอางี้ดีกว่า นะ แล้วอย่างที่พูดผมไม่ได้เป็นแฟนนิยายอย่างนั้นนะผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับตัวละครที่มันเป็นดราม่าอยู่แล้วผมก็ผ่านๆตามาบ้างนะครับสำหรับ แฟนๆของนิยาย The Lord ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร ที่ลักษณะจะโวกๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ อย่างเอลผิวดำใส่เข้ามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเห็นมีการเปรียบเทียบใส่มาทำไมอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยอย่างตัวละครอ่าอย่างตัวละครนั้นทำไมในซีรีส์มันเป็นอย่างนี้วะมันไม่เหมือนในต้นฉบับที่เขียนขึ้นมานี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยผมไม่มีปัญหาตรงนี้เลยเพราะผมไม่เคยอ่าน ผมก็เลยรู้สึกว่า บางจังหวะมันดีก็ดีจริงแต่บางจังหวะที่ผมไม่ชอบก็มีนะครับอย่างในเล่นหลายๆเส้นเรื่องที่รู้สึกน่าเบื่อก็จริงนะอันเนี้ย เล่านานเกินยืดเกิน ก็จริงนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถัวเฉลี่ยเนี่ยผมว่า ดูเอาบันเทิงดูเอา production เนี่ยซีรีส์นี้ก็ยังไว้ใจได้ ถ้าให้คะแนนเนี่ยทั้งภาพรวมเนี่ย โอ้โหมันเพิ่งมาเจ็ดแปดอ่ะเพิ่งมาปิดปิด แต่หนึ่งถึงหกเนี่ยโอ้โห ยืดๆยังไงไม่รู้เนาะ ถ้าภาพรวมเนี่ยผมยังนึกถึงว่าช่วงหกตอนแรกอ่ะมันยังกบกลืนอยู่นะมันยังกบกลืน มันกลืนกิน ทุกเส้นเรื่องเลยแม้ว่ามันจะดีบางเส้นเรื่องอะแต่เหมือนพวกเส้นเรื่องที่น่าเบื่อมันรู้สึกมันจะกลืนกลืนกินกินยังไงก็ไม่รู้อะกับสองตอนที่มันดีมากๆเนี่ยช่วงท้าย ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้คะแนนผมว่าเต็มที่เลยนะ น่าจะประมาณเจ็ดอะ ผมไม่รู้ว่าซีซั่นแรกผมให้เท่าไหร่อะแต่ซีซั่นซีซั่นนี้เท่าที่จับใจความได้ สำหรับผมเองนะมาตรฐานของผมเองเนี่ยน่าจะประมาณเจ็ด ถ้า มันทำให้เส้นเรื่องที่มันไม่รู้สึกสนุกอะกระชับได้มากกว่านี้ผมว่ามันจะไปได้สวยมากๆเลย อืมแต่บางเส้นเรื่องมันก็ดีจริงนะ เห็นปะบางเส้นเรื่องมันก็เพลินจริงๆอะ สมาชิกมิสเตอร์เฟนตูเออผมจำสลับใช่ไหม ชื่อบางตัวมันก็คล้ายๆกันนะฮะเข้าใจเลย แอดฟ็อกบอกว่าเคเลบิมบอต้องรีบจบบทเดี๋ยวต้องไปเป็นผีเด็กเกาะ ตัวเอกเกมต่อ เกมจะมาวันไหนอะเกมใหม่เหรอ ทุเรียนบอกว่าใช่เหมือนหนังโรงมากสองตอนสุดท้ายเอออารมณ์ให้เหมือนหนังโรงเลยอะ production streaming เนี่ย Prime Video แม่งจัดเต็มจริงๆนะครับยกระดับสตรีมมิ่งชิบหายเลย คือเรื่องนี้ผมบอกเลยว่า ยกระดับสตรีมมิ่งจริงๆนะเว้ย ถ้าคุณไปเทียบกับ House of the Dragon อันนี้ผมขอเทียบแบบเต็มๆเลยขออภัยด้วย จริงๆแล้วมันก็ดีทั้งคู่นะ แล้วแบบค่อนข้างคนละแนวด้วยแหละ แต่ House of the Dragon เนี่ยมึงมาเจอ production งานสร้างเรื่องนี้ดิโอ้โหมันต้องยอมจริงๆอะเนาะ ลงทุนจริงๆว่ะ ในเรื่องของ ซี จี ในเรื่องของ makeup อย่างเงี้ยเอาแค่ออกอย่างเงี้ยแต่งหน้าแต่งตาไม่เนียนชิบหายเพราะภาพนี่คือแบบสวยสง่าทุกคนเลยสวยชัดมากเลยอะแบบ ฟินมากเลยอะผมรอดู เอช บี โอ Max ที่กำลังจะเข้านะ ว่าสมมุติถ้ามันอัปเกรดแล้วพอบ้านมังกรซีซั่นสามมาเราจะรู้สึกได้ feel แบบว่าเฮ้ยภาพชัดรู้สึกดีขึ้นไหมอันนี้ต้องรอดูครับผม ภาพคมจริงๆครับเรื่องนี้ ยอมใจจริงๆครับ ก็ดูตอนนี้นี่เหมือนเอลนี่ไปตั้งหลักไปหลบอยู่แล้วก็เหมือนจะจะสู้นะ แต่ไม่รู้จะสู้ยังไงเหมือนกันผมก็ไม่ได้ติดตามว่ะ อืมผมก็ไม่ได้ติดตามเรื่องราวของ The Lord อะไรมากมายอ่ะ ตูเรียนบอกว่าซีซั่นสามรอที่แกนดาฟบอกเลยหลงรักกาลาเดียวจะมีไหม ซีซั่นสามเนี่ยเชื่อว่าแกนดาฟหลังจากฝึกกับไอ้ ทอมบอมบาดิลเนี่ยมันน่าจะมีบทแล้วล่ะมาช่วย พวกเหล่าเอลแล้วล่ะผมว่านะเดี๋ยวต้องมาแล้ว ยังไม่ได้เจอกันเลยนะ ปูยาวชิบหายเลย เดินทางกับ ป๊อปปี้กับโนริจบสักทีอะไรเงี้ยไอการจากลาของป๊อปปี้กับโนรินี่แม่งก็ไปกันง่ายๆนะ คือมึงไม่โศกเศร้าอะไรเท่าไหร่เลยไม่ดึงแบบไม่ดึงอารมณ์เลยนะ <laughs> คือจากกันง่ายชิบหายเลยมึงเดินทางกันมาตั้งนานไอ้เหี้ย ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่เลยนะ ฉากที่ประทับใจในตอนนี้นะมันน่าถ้าพูดถึงอีกน่าจะเป็นฉากปะดาบระหว่าง ไอ้ กาลาเดียลกับซารอนนะ ทำเอาขนลุกขนพองเหมือนอารมณ์เหมือนนางเอกพระเอกเจอกันเลย สนุกดีเหมือนกันนะ แอดฟ็อกบอกตอนท้ายเคเลบิมบรอผัวกาลาเดียลมาแล้วเหรอครับ เอ้ยไม่ใช่ดิเอาใหม่พูดพูดผิด เคเลบรอนผัวกาลาเดียลมาแล้วเหรอครับจำได้ว่านางพูดถึงว่าไปรบ ในซีรีส์ยังไม่มีนะ ตอนจบนี้ก็ยังไม่เห็นโผล่เลยนะ ไม่มาเลยนะครับ แกไปรบที่ไหนวะ แต่ที่แน่ๆนี่ในเรื่องของคนแคระนี่ดูรินที่สามนี่ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของคนแคระแทนและเพื่อนเอลรอนเนี่ย อืม อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ รีวิว ถ้าใครมีอะไรพูดคุยก็รีวิวมาหลังบ้านได้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปนี้ไปลงเป็นคลิปที่รีวิวของผมอีกทีนึง ซีซั่นแรกเนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่ะว่าผมให้กี่คะแนนเนี่ยผมขอย้อนกลับไปดูได้ปะต่อไปผมจะต้องใส่คะแนนไว้ใต้คลิปตอนจบแล้วล่ะ บางทีแม่งผมก็หล่อนคะแนนนะช่วงหลังอะเป็นโรค หลงหลงลืมลืมปกติจะต้อง list เอาไว้อะว่าเอ้ยตัวเองให้คะแนนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมแม่งช่วงหลังทำเยอะจนแบบ ไม่ได้จดไม่ได้อะไรแล้วอะ <laughs> กระจอกเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยว่ะจริงๆต้อง list ไว้เนาะทำไว้ใน Notepad ก็ได้ จะได้แบบ search เจอว่าเฮ้ยตัวเองเคยให้กี่คะแนนในห่าบางทีแม่งลืม นิสัยไม่ดีเลยนิสัยเสียมาก เอาละซีซั่นสามน่าจะรออีกสองปีตามสูตรแหละถ้าทรงแบบเหมือนเดิมเนาะ คงรออีกสองปี ก็รักษาสุขภาพกันให้ดีครับสำหรับแฟนๆ แต่ว่าดูแล้วเนี่ย ไม่น่าจะดูกันเยอะ แต่ว่าผมดูในคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี อ่ะไอตอนที่แล้วตอนที่เจ็ดอ่ะเขาก็ให้คะแนนกันสูงที่สุดในซีซั่นเลยนะ ถ้าความรู้สึกของเราอ่ะมันเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดเลยนะตอนที่เจ็ดอ่ะคนใน ไอ เอ็ม ดี บี โหวตเป็นหมื่นให้คะแนนเยอะสุดเลยนะ น่าจะคนดูแบบน่าจะเห็นเหมือนกันหลายๆคนนะ เท่าที่จับใจความได้แบบ มันดีจริงๆอ่ะอลังการจริงๆอ่ะ ไอตอนซีซั่นที่แล้วเนี่ยโอ้โหหน้าผมยังผอมอยู่เลยผมไปดูเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ผมย้อนดูหน้าตัวเองยังผอมอยู่เลย เฮ้ยผมไลฟ์มาสองปีแล้วเหรอวะเพื่อนๆ เหมือนทุกวันนี้แก่ลงแก่ลงเนาะแป๊บเดียวนะ หน้าผมยังบวมเลยตอนเนี้ย ผมจะเอาหน้าของผมให้ดูนะ หน้าบวมแล้วก็ ผมก็ร่วงจะหัวล้านแล้วผมอะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะอยู่กันไปอีกนานๆหรือเปล่านะ หรือว่าผมจะไปก่อนเนี่ยผมดูให้ดู อันนี้คือหน้าผมเมื่อสองปีที่แล้ว ไอ้เหี้ย นี่ผมไลฟ์ตรงนี้มาสองปีแล้วเหรอวะ <laughs> พูดแล้วก็ขำตัวเองว่ะ ไอ้เหี้ยแบบหน้ายังผอมกว่านี้อีกอะ ตอนนี้นี่หน้ายังบวม ตอนนี้นี่หน้าผอมอยู่เลย โอ้แป๊บเดียวผมไลฟ์มาสองปีแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันนะฮะสำหรับการดูซีรีส์อยู่ ถ้ายังอยู่ยังมีคนดูอยู่ก็อ้าดูไปเนาะ อ๋อแอดฟ็อกบอกว่าเกมมานานแล้วพี่สองภาคได้เห็น เคลิมบิมบลอจนเบื่อ ผมไม่ได้ติดตามข่าวเกมเลย จำไม่ได้แล้วเหมือนกันจำได้แค่ว่ากาเลียวพูดไว้ว่าผัวไปรบในซีซั่นแรกยังไม่กลับ อืมอืมผมก็คุ้นๆอยู่ อ่าทุเรียนบอกว่าซีซั่นหน้ามาอีกสองเส้นเรื่องแย่แน่ต้องมีเพิ่มแน่ๆเพราะบางเส้นก็ยุบไปแล้ว ฟิตฟิตแมนบอกว่าตอนนี้อ่าอะไรเนี่ย แอบยื้อๆมีกระเดียวเจอกับซาวรอนมีคำพูดเท่ๆใช่ไหม แอดฟ็อกบอกว่าทรงตัดบทตัวละครนั่นแหละตามจริงเท่าที่จำได้เหมือนเนื้อเรื่องใหม่ยุคสองเคลิมบอลผัวนางก็จะมีบทด้วยตอนทั้ง ตลอดทั้งซีรีส์ใช่ไหมแต่ว่าหายไป อ๋อเขาพยายามให้ไอ้นี่ปะ พยายามให้ กาลาเดียลมันจิ้นกับเอลรอนว่าในเรื่องนี้ วิดฟิตแมนบอกหน้า recap สองปีอย่างฮา ยังหน้ายังผอมอยู่เลยเนาะ เครียดกับเชลซีผมแก่ไปเยอะใช่ไหม ผมแม่งก็ดูไปก็เครียดไปนะไอ้ยุคที่ว่าสองสองปีที่แล้วอ่ะพวกพอตเตอร์พวกเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วเครียดเชลซีแล้วช่วงนั้นผมเป็น panic แรกๆด้วย ดูไปแล้วปวดกระบาลจริง ต้องออกกำลังแบบบูเบอรีนละห้าสิบสี่ยังฟิตฟิตอ่ะโอ้โหนั่นก็หนักเกินไม่ไหวปะทุกวันนี้ผมก็เตะบอลอาทิตย์ละสองทีแล้วก็มีเดินเดินจ๊อกจ๊อก ผมยังรู้สึกว่าผมเหนื่อยง่ายมากเลยนะ อายุสามสิบขึ้นแล้วโอ้โหนี่ขนาดผมออกกำลังกายบ่อยๆนะเนี่ย โอเคขอบคุณมากๆเจอกันซีซั่นสามนะครับเดี๋ยวผมจะไป ไลฟ์ดันดันต่อ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับไปไลน์เจอกันนะฮะ ฝากกลุ่มไลน์ด้วยครับเพื่อนๆถ้ายังไม่ได้เข้าเข้ามาได้เวลาผมนัดดูซีรีส์ ผมจะนัดที่กลุ่มไลน์เนี่ยเผื่อมีโอกาสได้เอ้ยดูเรื่องนี้พร้อมกันหาเพื่อนดูก็มาดูพร้อมกันได้นะครับเจอกันครับบ๊ายบาย